ว่าเพลนแพลนสไลซ์ซากลัาสุดไม่นาลายไวอกกว่าเดิมช,วชาวสวรรค์ชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกคนใหญ่เลือกเกินพี่น้องไทยช่วยกันใช่อิมซีพี่น้องไท<า>ยช่วยก<า>ัน<า><ท>ใช่อ <MC S 2> ิซีผลผลิตมากมีแทมปลอดไทยไเลือกเกินสวัสดีค่ะ สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรย่างยืนมาติดตามผลการทำงานของ3มเคลว์แพนนวัตกรรมใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานโอลิโกแซคคาไรใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับตรงดินตราหญิงเกษตรครับซึ่งทำให้เกษตรกรทั่วไทยนั้นลืมตาอ้าปากได้วันนี้ผมมาติดตามสวนนะครับทุเรียนหมอนทองที่หมู่5บ้านชํำม่ำำวงตบบำบลชํำ อำเภอกันทารักษ์จังหวัดศรีสะเกดที่นี่ครับเขามีที่ปลูกทุเรียนพันธุหมอนทองนะครับแไร่ก็แบ่งเป็น192ต้นทุเรียนอายุ5ปี8เดือนและสาคัญครับเขาก็มีอีกอายุ3ปีกับ9เดือนครับซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกัน88ต้นแต่วันนี้เราจะมาดูกันครับเธอนั้นได้ปลูกทุเรียนอายุ5ปีตอนที่เธอรู้จักกับคู่หูน่ะเขารู้จักตอนที่อายุทุเรียน4ปี แล้วก็ใช้ในการดูแลบำรุงรักษาต้นโสมใบต่างๆไม่เป็นไปดั่งใจเธอก็ไปปรึกษาคนข้างบ้านแลาวกดว่าเขาแนะนําไม่ใช้คู่หูมหัศจรรย์เธอก็ใช้มาโดยตลอดแก้ไขปัญหาทั้งกิ่งที่มันเล็กให้อวบขึ้นแล้วที่สําคัญครับใบงามเธอสังเกตได้จากการใช้ไปเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนหลังจากนั้นครับเธอบอกว่าเมื่อตุลาคมที่ผ่านมาปี2067เธอเริ่มมารู้จักกับนวัตกรรมใหม่ของ3ามเกลือเวอร์แพนเธอบอกว่าโอ้โหใช้แล้ว ดอกของเธอมาเต็มต้นที่สำคัญครับเธอปลื้มใจมากเลยจากเคยได้500กว่าลูกเมื่อปีที่แล้วนะครับปีนี้เธอบอกว่านับไม่ถ้วนเลยเพราะดอกออกขนาดนี้หัวใจของเธอพองโตมารู้จักเจ้าของสวนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะโอ้โหแนะนำมันหน่อยเถอะครับว่าชื่อเรียงเสียงไรครับชื่อจีอับจันจรต้นงอค่ะอยู่บ้านชม,ม่วงตำบลชําอำเภอกันทะลักษ์จังหวัดศรีสะเกดค่ะ ผมขอขอนุญาตในฐานหน้าที่วันนี้มาเยี่ยมเยียนกันถึงที่นี่ได้ใช้คู่หูมาสจัน่นเนี่ยนะครับใช้3ามเกลือเลยไหมครับใช้3เกลือค่ะสามเกลือเ,เลยนะทั้งหัวแพนนะครับทั้งปุ๋ยหญิงเกษตรปุ๋ยหญิงเกษตรด้วยแล้วก็ไข่ตัวซานด้วยนะครับเมื่อใช้แล้วเนี่ยนะครับตอนที่เรารู้จักครั้งแรกนั่นแนหะเรารู้จักโดยการเนะนยาของไขรครับจากเพื่อนบ้านค่ะเพื่อนบ้านค่ะหินของเขาสวยแล้วก็เป็นดอกต้นนี้จะสวยเหมือนกันค่ะตอนนั้นอายุทุเรียนเราประมาณกี่เดือนครับ ตอนนั้น4ปีตอนทุเรียนอายุ4ปีนั้นเราก็ไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับต้นไม้ของเราครับช่วงนั้นจะใช้ ใช้สารเคมีเยอะนะคะช่วงนั้นแล้วก็ต้นมันจะไม่โตต้นจะโสมแล้วใบมันก็จะไม่เขียวไม่แบบมันไม่สวยนะคะใบออกเหลืองเพราะว่าเราจะใช้ส่วนมากจะเน้นเคมีเยอะค่ะช่วงนั้นยังไม่รู้จักเบอร์แผนนี่นะเราก็เลยเดินไปหาเพื่อนบ้านเพราะว่าต้นก็โสมใบก็ออกเหลืองด้วยแล้วก็กิ่งก้านสาขาก็เล็กน้อยนะครับทาให้เรารู้สึกว่าใจไม่ดีกลัวว่าสิ่งที่เราอุตส่าห์ธนุถนอมมาจะไม่เกิดประโยชน์กับเราไม่มีผลผลิตให้กับเราถูกไหมครับพอเริ่มนํามาใช้ตอนนั้นแหะพอนำมา ใช้แล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงเ,เราใช้ไปกี่ครั้งกี่วันเนี่ยครับเห็นการเปลี่ยนช่วงนั้นเอามาใช้นะคะประมาณ1เดือนช่วงนั้นเอามาใช้ก็ยังไม่ได้ติดตามผลนะคะเพราะว่าไม่ได้สนใจดูนะคะครับผมค่ะ <laughs> แล้วก็ประมาณ1เดือนก็มาดูยอดจะออกมาค่ะยอดจะแตกดีแล้วก็ใบใบจะเขียวค่ะแล้วต้นนี้มันจะขยายขึ้นมาค่ะต้นมาขยาย S <S เรา<ช>รู้ได้ไงว่าต้นมันขยายเราสังเกตจากอะไรครับสังเกตที่มันเป็นรอยรอยแตกออกมาเพราะว่าช่วงที่ยังไม่ใช้มันจะไม่มีรอยแตก<อ>กิง่งพวกต้นอะไรมันจะไม่อ,อ <S <S มว่าก<ช>็หมายความว่าเซลล์ของเขาเริ่มขยายใช่ค่ะเซลล์ต้นวาเซลล์กิ่งก้านสาขากําลังขยายและเราก็ดูแลบํารุงรักษามาถูกไหมครับจนมาถึงขั้นที่เรียกกันว่ามีความภาคภูมิใจมันได้ออกลูกออกผลให้เราได้เห็นไหมครับเห็นค่ะเพราะว่าปีที่แล้วนะคะปีช่วงที่ใช้น่ะแต่จะยังไม่ได้ใช้เต็มที่นะคะเพราะว่าลองผิดลองถูกก็ยังลองหรือว่าจะดี ีจริงไหมเห็นเขาใช้แล้วก็บอกว่าเออมันดีจริงแบบนี้ค่ะแล้วก็ตัดสินใจใช้ดู<อ>ทั้งปุ๋ยหญิงเกษตรนะคะแล้วก็ชุดคู่หูตัวนี้ด้วยค่ะคแต่สิ่งที่ตอบโจทย์เราคือผลผลิตถูกไหมครับใช่ค่ะในปีที่เราใช้มาประมาณสักกี่บปีก็ว่าได้ถูกไหมครับใช่ค่ะเพราะนี่มาเข้าสู่ต้นอัทุเรียนอายุ5ปีกว่า,วาแล้วถูกไหมครับเราได้รับผลผลิตมาสักกี่ตันกันทีเดียวครับปีที่แล้วนี่ก็คือมันมันจะไม่เป็นทุกต้นนะคะที่ได้ก็คือประมาณ500กว่าลูก500กว่าลูกใน192ต้นนี่นะ าณะของผลมันเป็นยังไงครับลูกจะสวยนะคะมันจะไม่เป็นมันจะไม่เป็นเข้แล้วก็เบือกมันจะไม่ไม่นาค่ะ ถูกใจเราใช่ค่ะเพราะว่าเพื่อนบ้านเขาบอกว่าถ้าทุเรียนปีแรกมันจะเป็นเค้เปลือกหนาะเปลือกหนาะท,ทรงไม่สวยทรงไม่สวยทรงเหมือนไอ้เคนะฮะใช่ะบิดๆเบ,บี้ยวๆแล้วก็แล,วกแล้วก็เนื้อมันจะแบบกรอบด้วยค่ะตัวนี้เนื้อแน่นเนื้อแน่น,นใช่ค่ะเพราะว่าจะพ่นลูกเช่วงนั้นจะพ่นลูกเยอะพ่นไปที่ลูกด้วยใช่ค่ะพ่นไปที่ลูกเสร็จแล้วน้ําหนักของลูกเ่ะครับเป็นยังไงน้ําหนักนี่มันจะไม่เบานะคะรู้สึกว่าน้ําหนักนี่จะดีกี่กิโลต่อลูกประมาณครับที่ที่สวนนี้นะคะก็คือมันจะเป็นบางต้นบางต้นก็จะลูกใหญ่ประมาณ3ก ก็มี4กิโลก็มีค่ะก็ถือว่าถูกใจเราสิครับใช่ค่คะเป็นมาตรฐานของ3โล4โล5โลถูกไหมครับดังนั้นก็ถือว่าได้มา500ลูกเริ่มต้นของการทําการเกษตรเราเริ่มเห็นผลผลิตนะครับรสชาติเป็นไงครับรสชาตินี่จะหวานกรอบอะไรนะหวานกรอบสีสีของเนื้อทุเรียนนี่สีของเนื้อจะออกเหลืองเข้มก<อ>็ดี เป็นทุเรียนภูเขาไฟเลยใช่ค่ะเป็นทุเรียนแบบเนื้อภูเขาไฟเ,เนื้อภูเขาไฟน่าชื่นใจนะครับตรง<ช>ตามสายพันธุ์ตรงความรู้สึกของพี่น้องที่อยากจะมาเที่ยวสีสเกตเลยได้รับทานทุเรียนที่เรียกกันว่าทุเรียนภูเขาไฟส่วนที่สําคัญก็คือว่าขนาดนี้บริษัท w o r ร c ค a สอ Innovation <S <S ก็ได้เพิ่มนวัตกรรมใหม่นะครับสามเกลือเวอร์แพนตัวนี้3ามเกลือเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่นียเราได้นํามาใช้หรือยังครับเอามาใช้แล้วค่ะน่าจะช่วงเดือนตุลาค่ะแต่ช่วงนั้นเป็นชุดใหม่แต่ยัง ไคตัวซานจะเป็นขวดอยู่ค่ะอ๋อตอนนั้นไค่ตัวซานยังเป็นน้ําอยู่นะครับใช่ค่ะตอนหลังแล้วเนี่ยทเป็นชนิดผงละลายไวนะครับแล้วก็เห็นผลทางใจเลยเราตอนใช้เป็นน้ํานั่นนะครับนามาใช้ในช่วงที่ตุลาก็ตุลาก็มาบํารุงแล้วก็ค่ะบํารุงต้นทั้งใบทั้งทั้งพื้นดินด้วยค่ะช่วงนั้นจะฉีดที่พื้นดินด้วยค่ะฉีดพื้นดินด้วยใช่ค่ะและก็ใช้หญิงเกษตรด้วยใช่ค่ะถูกไหมครับพอบํารุงต้นเสร็จแล้วตอนนั้นก็จะมีช่วงออกดอกซึ่งขนนาาาดเีี้ท่รสัมภษณอะ มกราคม2568แต่ว่าใช้มาได้แต่ตุลา2567มันก็จะมาคาบเกี่ยวว่าบำรุงต้นด้วยแล้วก็จะต้องทำดอกด้วยถูกไหมครับ,รบเราเราใช้ในการทำดอกอย่างไรครับคือคือจะฉีดฉีดใต้ท้องกิ่งนะคะไคโตซานกับชุดใหม่สูตรใหม่นี้นะใช่ค่ะชุดใหม่สูตรใหม่ตัวนี้เลย,ค,เลยค่ะคแล้วเกิด ปรากฏการอะไรกับเราครับดอกจะออกมาทุกกิ่งออกมาแบบเยอะมากคะ่ะแล้วก็ดอกดอกจะสมบูรณ์ด้วยคะ่ะวันนี่ออกทุกกิ่งจริงนะครับที่เราสังเกตเข้าไปดูเนี่ยออกทุกกิ่งแล้วก็ทุกต้นเลยก็ว่าได้นะครับ,รบแล้วก็ที่ใช้ตัวนี้รู้สึกว่าต้นไม่โทมคะ่ะใบก็ยังเขียวสวยอยู่ก็นี่ถ้าดูด้วยตาเนื้อเราก็เห็นว่าชัดว่าเข้ามาแล้ว เห็นความแตกต่างนะครับ,รบในฐานะที่เมื่อก่อนไม่ค่อยได้สังเกตปัจจุบันนี้สังเกตกันทุกมื้อทุกคราวเลยก็ว่าได้ถูก<ช>ไหมครับพอเราสังเกตอย่างนี้แล้วเราคาดการไหมครับว่าสิ่งที่เราบำรุงเนี่ยมันพอเพียงกับต้นพืชจริงๆรรู้สึกว่าพอเพียงแล้วก็ภูมิใจในตัวนี้ค่ะแม่แล้วก็อยากให้แบบสมาชิกหรือว่าใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกเปิดใจลองใช้ดูนะคะเมื่อปีที่แล้วเราได้มา500ผลไม่ต้องคิดเป็นเงินแล้วครับให้รู้ว่าเราภูมิใจแล้วถูกไหมครับ,รบปีนี้ครับดูจากดอกเนี่ยเราคาดว่าเราจะไว้ผลผลิตสักกต้นละ Look. ผลจะเป็นสายแบกหรือว่าสายที่ว่ากลัวๆกล้าๆหรือยังไงครับช่วยบอกพี่น้องประชาชนด้วยครับน่าจะคิดไว้ว่าหน้าประมาณ30-40ลูกต้นหนึ่งค่ะจะไว้อย่างนั้นเลยใช่ค่ะด้วยความมั่นใจด้วยความมั่นใจค่ะโอ้โหพอเธอบอกว่ามีนวัตกรรมใหม่เธอยิ่งมั่นใจมากกว่าเดิมอันนี้ก็ถือว่าปีนี้นะครับเป็นปีที่เรียกกันว่า68ทําให้เธอก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งจากการที่เรียกว่าเป็นสวนต้นแบบก็ว่าได้ถูกไหมครับในการที่เริ่มมาทําแล้วก็เห็นผลผลิตเป็นปีที่2ปีที่2ก็ถือว่า ทำให้เธอนั้นมีผลิตภัณฑ์ที่ดีผมถามนิดนึงนะครับพอมีผลิตภัณฑ์ที่ดีเนี่ยเมื่อก่อนเราใช้เคมีมาเป็นระยะเวลาตั้ง4ปีไอ้สปีที่ผ่านมานั้นเราใช้เกี่ยวกับเรื่องสารที่เป็นบำรุงดูแลรักษาต้นพืชเนี่ยเราใช้ไปเยอะไหมครับสมัยนั้นใช้เยอะค่ะถือว่าประมาณ90%ซก็ได้ค่ะจากรายจ่ายจากรายจ่ายทั้งหมดใช่ค่ะไอ้ส่วนของสารบำรุงต้นพืชนี่นะที่เป็นเคมีเนี่ยทั้งยาทั้งปุ๋ยอะไรแบบนี้เพราะว่าจะส่วนมากจะเน้นเคมีช่วงนั้นที่ยังไม่รู้จักตัวนี้้เราใช90 เ็เลยนะครับราย<ใ>จ่ายของเราทรางรอดมีเงินร้อยหนึ่งเราเก็บเหลือสิบาทเอง <c oughs> แต่ใส่ไปที่ต้นไม้90บาทปัจจุบันหลังจากที่หันมาใช้3เกลือเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่หรือตอนที่เป็นดั้งเดิมเขานั่นนะครับ <c oughs> เรา ลดค่าใช้จ่ายจาก90%ลดลงไปไหมครับลดขาะถือว่าน่าจะประมาณ50%ได้ค่ะตอนนี้มาลดต้นทุนได้เยอะมากเลยค่ะลดไปครึ่งหนึ่งเลยจากเคยใช้90ไปเหลือ50ก็หมายความว่าเราประหยัดเงินไปอีก40ถูกไหมครับคิดเป็นร้อยบาทก็คือประหยัดเงินไปตั้ง40บาทจากการใช้เราใช้แค่50บาทเหลือเงินเก็บตั้งเป็น50บาทเหมือนกันอ่ะถูกไหมครับหลังจากที่เราใช้มาอย่างนั้นก็ถือว่าพลังใจตรงนี้เป็นเรื่องสําคัญเพราะการเกษตรมันก็คือหัวใจสําคัญคือต้องลดต้นทุนถูกไหมครับแล้วววกดสสยยอ ดอกไม่ร่วงค่ะ,อะดอกนี่จะสมบูรณ์นะคะดอกไม่ร่วงด้วยใช่ค่ะโอ้โหนี่เติมตอนท้ายว่าดอกไม่ร่วง<笑><笑>หัว<อ>ใจสําคัญนะครับสาคัญที่สุดเลยครับก็คืออยากจะให้เพิ่มความมั่นใจตรงนี้กับเกษตรกรโดยขีดเส้นใต้ให้กับพลังนักการเกษตรที่ปลูกทุเรียนเหมือนกับเราโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกดครับเช <c oughs> ่นเช่นครับสมาชิกท่านใดที่ยังไม่เคยใช้หรือว่าเพื่อนบ้านหรือว่า จังหวัดอื่นนะคะที่ยังไม่เคยใช้ก็ลองเปิดใจใช้ดูนะคะเพราะว่าเท่าที่ใช้มาตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่บํารุงต้นนะคะทําให้ต้นสวยต้นอวบแล้วก็ใบนี่ก็จะเขียวสวยะคะ่ะใบมันแล้วก็อยากให้เปิดใจใช้ดูเพราะว่าใช้มานี่คือให้คะแนนร้อซเลยค่ะ กับคะแนนตัวนี้ครับผมถ้ากับชุดนี้นะคะคู่หูเวอร์แพนเนี่ยค่ะคุณครูให้คะแนนเต็มร้อยสาหรับผลิตภัณฑ์3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ที่สําคัญครับเมื่อให้เต็มร้อยอย่างนี้ในผู้ใช้ก็หมายความว่านั่นคือความมั่นใจเต็มร้อยอย่างนี้ครับก็จะมักจะมีผู้ที่จะทําเทียมเรียนแบบโดยไม่สงสารเกษตรกรซึ่งทุกคนนั้นเขามั่นใจกับผลิตภัณฑ์แบบนี้เบอร์คัสอินโนเวชั่นแต่ท่านทั้งหลายครับที่กำลังทำเทียมเรียนแบบก็เท่ากับว่าทำร้ายเกษตรกรขอเถอะครับถ้าทำ ก็ไปทําอย่างอื่นที่ไม่ทําร้ายเกษตรกร,กรซึ่งเป็นกระดูกสันหลังสําคัญของประเทศชาติในการทําให้ผลผลิตเขานั้นเต็มเม็ดเต็มหน่วยและที่สาคัญครับเงินทองทุบักทุตัตางของเกษตรกร,เ,กรเต็มไปด้วยหยาดเหงือ่อแห่งความเจ็บปวดนะครับถ้าท่านทําร้ายเขาอย่างนั้นขอทุกท่านนั้นได้เพิ่มพูนนะครับความรู้สึก ให้กับเกษตรกรด้วยได้การใช้ของจริงอย่าไปใช้ของเทียมเรียนแบบเลยอันนี้มิสเตอร์เกษตรย่างยืนก็ขออนุญาตเตือนกันไว้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่เจี๊ยบเป็นอย่างสูงที่ได้ความกระจ่างในระบบของการเกษตรที่เรียกกันว่าอินทรีย์โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์3เกลือเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่มิสเตอร์เกษตรย่างยืนครับจะไปติดตามทุกสวนที่ใช้นวัตกรรมใหม่ของเว r ร์แพนนะครับโอกาสนี้ผมขออนุญาตขอบคุณทุกคน ที่ได้ดูคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำการเกษตรครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะพีอาจารย์ด้วยค่ะสารเก์วอแทนสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนพผ่ามผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างเย้